ก็สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะโอเคเมื่อประมาณนะผม สัปดาห์ที่แล้วนะครับผมค้นแบบดูใน Shopee นะครับก็ไปเจอใส่ ตัวโมเดลนะครับดาบพิฆาตอสูรนะครับในตัวนะครับมันจะอยู่ในภาคของย่านเริงรมย์นะครับตัวที่ใครพอจะรู้จักกันบ้างผมที่แบบ ถือเคียวผมตัวผอมๆนะครับผมก็คือ GIUTARO นั่นเองผมก็สั่งมานะครับมันพอดีเห็นแบบเห็นแบบรีวิวนะว่าตัวมันสูงอย่างงู้นอย่างนี้ ก็เลยลองสั่งมาครับผมนี่ครับ สิ่งที่ได้มาก็ มาแบบเป็นห่อแบบนี้เลยครับ แล้วที่น่าตกใจคือคือ เราต้องลุ้นอีกทีนะว่ามันจะหักหรือเปล่านะครับเพราะว่าใส่มาแบบผมเนี่ยคือตอนที่ผม ได้ทำการสั่งซื้อเนี่ยก็ได้แบบ ส่งข้อความนะไปทางจีนเนี่ยว่า กรุณานะห่อให้มันดีๆหรือใส่กล่องห่อให้มันแบบปลอดภัยครับผมแต่คือมาแบบสภาพนี้ก็ มาลุ้นกันดีกว่านะว่ามันจะปลอดภัยหรือเปล่านะผมโอเคก็มาแกะกันเลยครับ ปลอดภัยไม่ปลอดภัยไม่แกะก็ไม่รู้ครับผม อืม หืม ทำไมรู้สึกเหมือนไม่มีแบบบับเบิ้ลมาเลยครับ โอ้โหอันนี้คือห่อแบบอย่างดีเลยครับผมโอ้โหโอ้โหโอ้โห หืม คือการห่อเนี่ยครับเท่าที่เห็นนะครับผมดูไปพร้อมกันเนี่ยไม่มีบับเบิ้ลมาเลยครับ แต่ว่า ดูจาก เอ่อเรียกได้ว่า น่าจะรอดปลอดภัยครับผม เดี๋ยวเราแกะออกมาจากถุงกันเลยครับ ตัวนี่แบบโอ้โหคือค่อนข้างที่จะสูงนะครับคือแบบ ผมไม่คิดว่ามันจะสูงและใหญ่ขนาดนี้ครับ น่าจะสูงกว่าไม้บรรทัดอีกนะครับผม นี่ นี่ ก็ รายละเอียดดีเทลนะผมณตอนนี้นะครับก็ค่อนข้างนะผมที่จะ ดูดีอยู่ใน ระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่า อาจจะเหมือนแบบ เขาไม่ได้ลง detail อะไรมากมายนะครับผมคือการลงสีเนี่ยก็คือลงสีไปเลยไม่ได้แบบเล่นงงเล่นเงาอะไรครับ ส่วนตรง เนี่ยเป็นสายแบบนี้ก็ detail นะครับให้มันดีนะครับผมแต่ว่าการลงสีเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะผมต้อง อาจจะต้องทำการ modify แก้ไขกันอีกนะครับผม แล้วก็มาดูที่หน้าตานะครับ ถือได้ว่า นี่เลยผม คือทำออกมาได้ดีนะครับผม ดวงตาหน้าตาเนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับ การ ลงสีนะครับค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ detail นะครับในส่วนของผมเนี่ย ก็ทำออกมาได้ดีนะครับผม คือ เหมือนแบบ ที่มันโฆษณาแบบใน ตอนขายนะผมเนี่ยดูด้านหลัง เนี่ยดูแบบ detail นะครับกล้ามเนื้อนะผม เราดูที่แบบรายละเอียดเอานะครับ แต่ไม่ได้ อันนี้เรามองข้ามเรื่องสีไปนะครับ เรามาพูดถึง เรียกได้ว่า detail ในแบบเสื้อพงเสื้อผ้าหน้าผม แล้วก็สีอ่าตัวของกล้ามเนื้อนะครับนี่ดู มาเป็นกล้ามแบบนี้เลยนะครับ นี่ detail ละเอียดเนี่ยผมว่า ถ้าลงสีเพิ่มเนี่ยสุดเลยครับผมสำหรับงานนี้นะครับผม ค่อนข้างหนักนะครับ หนัก น่าจะ ประมาณนะผมประมาณนะ อ่า น่าจะอยู่ที่ประมาณสี่ สามถึงสี่ขีด น่าจะประมาณเกือบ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 นะผมเกือบเกือบครึ่งกิโลหรืออาจจะมากกว่าบวกลบนะผมประมาณนะครับนี้ประมาณคร่าวๆนะผม พอดีไม่มีที่ชั่งน้ำหนักให้ชั่งครับ ก็ประมาณคร่าวๆแล้วกันนะครับนี่ครับ พลาสติก ตรงสายเนี่ย มันเป็นพลาสติกอ่อนนะผมเนี่ยเราสามารถขยับเนี่ยจัดท่าจัดทางได้แบบนิดนึงนะครับผม แต่ว่าตรงเนี้ยมันติดกาวครับแต่ว่าข้างเนี่ย มันไม่ติดกาวนะครับ คือเราสามารถขยับแบบไหนก็ได้นะครับส่วนนั้นเนี่ยมันติดกาวไม่รู้ว่าเราจะแกะได้หรือเปล่านะครับแต่คิดว่าน่าจะแกะได้นะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนมันแยกออกจากกันครับ แกะได้ครับผม โอเคมา เอาวางไปก่อนครับ นี่ เรามาดูครับ นี่อันนี้จะเป็น อ่า part อาวุธนะครับผมให้มาเนี่ย ก็ กระดูก อันนี้คือยังไงก็ อาจจะต้องได้ทำการนะครับผม ลงสีใหม่ หรือ แต้มสีแดงเข้าไปนะครับสีแดงทำให้มันดูแบบ เหมือนเป็นกระดูกเป็นเลือดเป็นเนื้อให้มากกว่านี้นะผมอันนี้คือแบบเหมือนแบบทางโรงงานเหมือนลืมเติมสียังไงก็ไม่รู้ครับ แต่ว่า detail รายละเอียดนี่ครับดูครับ ทำมาดีนะผมถ้าพูดถึงนะไม่ได้ถ้าเรามองข้ามเรื่องสีไปนะครับ เรามองถึงแบบ เนี่ยเป็นลายแบบเส้นลงเส้นเลือดเนี่ย ถือได้ว่าทำออกมาได้ดีนะผมนี่ โอเคขออนุญาตวางไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราเอานี่เลยครับผมฐานที่แถมมาให้ ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะเดี๋ยวผมจะ เอาใบบรรทัดผมมาวัดในส่วนของฐานและตัวหุ่นให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราแกะ ออกมาจากถุงกันก่อนครับ นี่ ฐานคือแบบ วัสดุเป็นพลาสติกนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะหนานะครับผม ดูนะครับความกว้างนะครับผม นี่ครับจะวัดให้ดูครับ ประมาณไม่ใช่ประมาณแบบยี่สิบเอ็ดเซนนะผมนี่ครับความกว้างยี่สิบเอ็ดเซน ด้านนี้นะครับผมก็ สิบห้าเซนนะครับผมนี่ความสูงของฐานนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสองเซนครับผม เดี๋ยวเราจะ ครับเอามาวางบนฐานเลยครับผม นี่ ได้อยู่ได้อยู่ นี่ครับ อาวุธนะผมก็ นี่เสียบเข้าไปแบบนี้เลยครับ นี่ อืม แบบ โคตรที่จะดูดีเลยนะผมคือ อ่าต้องบอกไว้ครับว่าตัวเนี้ยผมได้มาในราคานะครับผม สองร้อยนะผมเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมได้มาสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ก็ นี่ครับผมก็ คือแบบ คุ้มไหมนะผม คือราคาเนี่ยถือว่าคุ้มนะผม คือแบบ ถ้าเราใช้เงินเนี่ยไม่สามารถทำได้แต่ว่าการลงสีเนี่ยจะอาจจะต้องแบบทำการ modify กันอยู่แบบพอสมควรเลยนะครับ นี่ผมจะวัด ความสูงของหุ่นนะผมเนี่ยเอาตั้งแต่ ตัวเท้าขึ้นมาเลยผมเนี่ยอยู่ที่ สักยี่สิบแปดเซนนะครับผมยี่สิบแปดเซนแต่ว่าถ้าวัดจากฐานมานะผม อยู่ที่สามสิบเซนนะผมก็ ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับผม เกือบเกือบจะหนึ่งฟุตนะครับผมดูดิครับใหญ่แบบโอ้โหอลังการเลยครับผม ดีเทลรายละเอียดเนี่ย ถ้าไม่พูดเรื่องสีนะ ผมให้แบบเต็มเลยครับผมคือแบบทำมาดีเนี่ยเส้นลงเส้นเลือดกล้ามเนื้อเนี่ยนะกล้ามเนื้อแบบนี้ เส้นเลือดตรงนี้ครับโอ้โหตรงข้อ ตรงเท้านะครับผมนี่นี่ ผมว่านะครับตอนเนี้ยผมเห็นแล้วจุดที่ผมอาจจะต้องทำสีเพิ่มเติมนะครับคือหนึ่ง บริเวณส่วนของเท้านะครับอาจจะ ใส่แบบเติมแบบเป็นเล็บเข้าไปนะครับแล้วก็อันเนี้ย ตัวเคี้ยวอันเนี้ยน่าจะใส่สีแดงเพิ่มเข้าไปอีกครับผมจะได้แบบดูแบบ โหดกว่านี้นะแล้วก็ตามตัวเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะ แต้ม สีดำ ให้มันดูแบบ กำลังสู้กันนะผมเพราะว่าฉากที่สู้เนี่ยมันสู้กันแบบ บ้านเมืองนี่คือแบบพังทลายเป็นไฟเป็นอะไรเนี่ยคือมันต้องมีดำๆต้องมีคราบเขม่าอะไรประมาณนี้ครับเสื้อผงเสื้อผ้าเนี่ยต้องมีเขม่ามากกว่านี้ครับเดี๋ยวว่าถ้ามีโอกาสนะผมจะทำคลิป ทำคลิปแล้วกันนะครับผม นี่ดูครับผมรายละเอียด อืม คืองานแบบ คุ้มอะสำหรับราคาเนี้ยสำหรับตัวผมนะ แนะนำผมไปจัดกันนะผม รู้สึกว่ามันจะออกมาทั้งหมดหกตัวตัวเนี้ยผมสั่งมา ที่จริงแล้วก็สั่งมาทั้งหมดนั่นแหละครับแต่ว่าตัวเนี้ยมาเป็นตัวแรกนะผมตัวที่สองเนี่ย ถ้าที่เท่าที่ดูนะผมน่าจะเป็น ตัวของน้องสาวนะผมไม่น้องสาวก็ น่าจะเป็นตัวเลนนะผมตัวเลนน่าจะมา เดี๋ยวไว้รอดูอีกทีแล้วกันนะครับว่าตัวไหนจะมาก่อนกันนะผมโอเคเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับผม ก็ไปสรุปกันครับสำหรับตัวนี้ ก่อนนี้ผมเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้นะ เรื่องหนึ่งนะผมขอพูดถึงเรื่องของ อ่า เรียกว่า detail แบบ detail รายละเอียดของตัวหุ่นนะผม คือแบบอันนี้จะแยกระหว่าง detail รายละเอียดพวกเสื้อผ้าหน้าผมนะครับกับสีแล้วกันนะผม พวกแบบ เสื้อผ้าหน้าผมกล้ามเนื้ออะไรเนี่ยคือทำออกมาได้แบบ ถ้า ให้เต็มสิบนะผม ก็อยู่ที่ประมาณแบบ แปดจุดห้า เก้า แปดจุดห้า ผมให้ไปเลยผม ถัดมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของ วัสดุ ก็วัสดุเนี่ยเป็น น่าจะเป็นเท่าที่จับนั้นน่าจะเป็น เอ บี เอส นะครับผม เอ บี เอส เป็นพลาสติก แล้วก็ สายด้านหลังนะผมที่เป็นเหมือนเชือกนะผมที่แบบ บริเวณแบบแขนและเนี่ยที่มันล้อมมันเนี่ยคือมีความยืดหยุ่นนะผมเราสามารถจัดท่าจัดทางมันได้นะผมได้นิดนึง ระดับหนึ่งครับผม ส่วน เรื่องที่สอง เรื่องของ เรื่องที่สามครับเรื่องของสี สีที่ตัวหุ่นให้มาเนี่ยคือ เขาไม่ได้แบบ ให้รายละเอียดอะไรมากมายนะผมคือเราต้อง modify เพิ่มเติมอย่างเช่นแบบอาวุธนะครับผมอาวุธที่ให้มาเนี่ยยังไงยังไงก็ต้องไปแก้นะผมเรื่องของสีแน่นอนผมต้องแก้แน่นอนนะผม ก็เราต้องไปเพิ่มสีแดงนะผมสีแดงตรงบริเวณเคียวนะผมทั้งสองข้างเนี่ยก็ ถือได้ว่าจะดูดีขึ้นมาเยอะเลยนะผมแล้วก็ตามตัวนะผมก็แล้วแต่นะใครจะไปแต้มสีดำเพิ่มหรือ จะไปลงรายละเอียดเหมือนแบบเป็นแผลสีแดงๆก็แล้วแต่นะผม ความชอบเลยครับผมส่วนแบบ ในส่วนของกางเกงครับผมที่ว่าเป็นผ้าพันเนี่ย ผมมองว่าถ้าเราไปทำ ไปพ่นนะครับให้มันดูแบบมีเงามากขึ้นกว่านี้นะครับอาจจะ ดูดีขึ้นมาอีกเยอะเลยนะผมแล้วก็สีบริเวณตรงเท้าอันนี้คือแนะนำนะผมให้ อาจจะเป็นลงเล็บให้มันดูแบบคือตอนเนี้ยมันจะเหมือนกับเขาพ่นแบบเป็นสีเนื้อรวมกันหมดเลยนะครับ น่าจะไปแยกสีให้มันแบบ มีแบบมีเล็บเด่นขึ้นมาอีกนิดนึงก็น่าจะดีครับผม แล้วก็ ผมพูดถึงโดยรวมแล้วกันนะครับตัวเนี้ยถ้าเราไปเทียบในอนิเมะเนี่ย ตัวของอนิเมะเนี่ยมันจะดูแบบผอมแห้งมากมากกว่านี้นะครับผมแต่ว่าพอมาทำเป็นโมเดลเนี่ยมันทำให้มันดูแบบมีเนื้อมีหนังมีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นนะครับถ้าสังเกตในบริเวณด้านหลังเนี่ย ถ้าไปดูในอนิเมะเนี่ยเราจะเห็นเหมือนเป็นแบบ อ่าเขาเรียกได้ว่าเนี่ย สันหลังที่เป็นเส้นตรงเนี่ยครับคือถ้าไปดูในอนิเมะเนี่ย มันจะปูดออกมานะครับผม แต่ว่าในฉบับที่ผมซื้อมาเนี่ย เหมือนเนื้อด้านหลังนะครับเห็นไหมครับผมมันจะดูแน่นๆดูเต็มๆนะครับก็ มันก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งครับมันดูเหมือนแบบ อาจจะ ถ้าเราแบบคิดแบบอีกมุมก็จะอาจจะเป็นร่างที่แบบว่ายังไม่ได้แบบเหมือนกินข้าวครับไม่ได้แบบลดน้ำหนักอะไรประมาณนั้นครับ ก็ดูดีนะผม ก็ไม่ได้ตามแบบฉบับ อ่าอนิเมะสักเท่าไหร่นะแต่ว่า ก็ยังดูแบบดูดีกว่าผมว่าเนี่ยมันมันดูแบบ ดูเท่กว่านะผมเพราะในอนิเมะเนี่ยมันดูผอมดูแบบ เหมือนแบบไม่ได้กินอะไรมาแบบเป็นโหเป็น พันๆปีครับผม ก็ น่าจะไม่มีอะไรพูดเลยนะสำหรับตัวนี้นะอ๋อ มันจะมีส่วนหนึ่งที่ผม ถ้าให้ผมชอบที่สุดนะน่าจะเป็นส่วนของผม ไม่เข้าใจนะผมว่าส่วนอื่นเนี่ย ไม่ได้แบบไล่สีไล่ detail อะไรมากมายแต่ว่าผมเนี่ย คือแบบไล่สีได้ไล่ detail แบบคือดีกว่าส่วนส่วนอื่นๆนะผมถ้าตัดเอาหัวออกมาเนี่ยหัวคือดีสุดครับ รองลงมาเนี่ยคือเชือกครับผมผ้าที่แบบพันแขนอยู่นะครับอันเนี้ย เหมือนจะดีนะครับเกือบจะดีละคือแบบ น่าจะเพิ่มสีแดง อีกนิดนึงครับผม แล้วก็ให้รายละเอียดเนี่ยมันดูแบบดูลึก ดูชัดมากกว่านี้นะครับน่าจะสวยครับผม โอเคก็คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับใครมีคำถามอะไรก็มาคอมเมนต์ถามกันนะครับส่วนใครที่จัดมาแล้ว เกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าก็มาคอมเมนต์บอกกันนะผมเห็นบางคนก็อาจจะมีเคียวหักบ้างอะไรบ้างนะครับก็ ผมถือว่า รอดครับผม ก็คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับงานจีนงานนี้ครับถือว่าคุ้มครับผมใครมีต้องจัดเอาไว้ยืนโชว์ในตู้เนี่ย ผมว่า ต้องมีไว้ติดบ้านครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับเจอกันครับสวัสดีครับ